สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 22 สิงหาคม คุณได้ The Sun นะคะส่วนเขาเป็น 3 คทาไพ่ขึ้นมากับหัว ได้ไพ่ดีมากนะคะสำหรับคุณ The Sun นะคะ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะชีวิตจะสดใสนะคะรอบด้านเลย ก็จะมีความโชคดีเรื่องการงานการเงินประสบความสำเร็จนะคะ สุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ คาดหวังอะไรก็จะได้สมหวัง เรื่องความสัมพันธ์ก็มองเห็นแสงสว่างนะคะ มีทางออกของความสัมพันธ์ ถ้าเมื่อก่อนเคยมีปัญหานะคะ คุณก็จะมองหาทางออกได้นะคะ หาทางแก้ปัญหาได้ หรือไม่ก็ถ้าใครเคยอกหักผิดหวังมาก่อน ก็อาจจะอยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ ๆ แล้วนะคะ เปิดใจเปิดตัวเอง ส่วนทางฝั่งเขานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยเขาได้3คทาขึ้นมากับหัวนะคะ แฟนคุณอาจจะรอคอยอะไรบางอย่าง แต่ว่าผิดหวังนะคะในวันนี้นะ ก็อาจจะต้องพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะคะ จะเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวของเขา ถ้าเป็นเรื่องความรักไม่มองว่าเขาอาจจะคาดหวังอะไรจากคุณนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ยังไงก็ลองพูดคุยกันนะคะ จะได้หลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ มีพลังงาน very soon แล้วก็ Big Happy Change นะคะเร็วๆนี้จะมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณสองคนมีความสุข happy มากๆเลยนะคะ รอรับสิ่งดีๆได้เลยนะ